สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับ kru ae อีกเช่นเคย จากสัปดาห์ที่แล้วนะคะที่เราพูดถึงเรื่องของความหมายของแรงกันไปนะคะว่าแรงนะคะเป็นสิ่งที่เมื่อกระทำกับวัตถุแล้วนะคะทำให้วัตถุเกิดการเปลี่ยนแปลง วันนี้นะคะ kru ae ก็มีการทดลองสนุกๆนะคะ1การทดลองนะคะที่จะอธิบายว่าแรงนะคะสามารถทำให้วัตถุนะคะมีการเคลื่อนที่ได้อย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ โดยการทดลองนะคะที่เกี่ยวกับแรงและการเคลื่อนที่วันนี้นะคะ เราก็จะมี 4 ขั้นตอนด้วยกันนะคะ โดยอุปกรณ์ที่ใช้นะคะง่ายๆเลยนะคะ หาได้ในบ้านของนักเรียนเลยนะคะ ก็คือ ลูกบอล1ใบนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูการทดลองไปทีละขั้นตอนเลยค่ะ
การทดลองตอนที่1นะคะ ก็จะเป็นการทดลองที่ออกแรงนะคะกับวัตถุขณะที่วัตถุหยุดนิ่งอยู่ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าผลการทดลองจะเป็นอย่างไร จากการทดลองนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าเมื่อวัตถุที่หยุดนิ่งนะคะ มีแรงมากระทำก็จะสามารถทำให้วัตถุที่หยุดนิ่งนั้นเคลื่อนที่ได้ ต่อไปเป็นการทดลองตอนที่2นะคะ ก็จะเป็นการออกแรงนะคะ กระทำกับวัตถุในขณะที่วัตถุเคลื่อนที่อยู่ โดยแรงที่กระทำนะคะ จะเป็นแรงในทิศเดียวกันกับที่วัตถุเคลื่อนที่ เรามาสังเกตการทดลองไปพร้อมๆกันเลยนะคะ จากการทดลองจะเห็นว่าเมื่อวัตถุเคลื่อนที่อยู่ และมีแรงมากระทำในทิศเดียวกับที่วัตถุเคลื่อนที่ ก็จะทำให้วัตถุมีการเคลื่อนที่เร็วขึ้น ต่อไปเป็นการทดลองตอนที่3นะคะ ก็จะเป็นการออกแรงนะคะ กระทำกับวัตถุในทิศตั้งฉากกับที่วัตถุเคลื่อนที่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าผลการทดลองจะเป็นอย่างไร จากการทดลองพบว่าเมื่อมีแรงมากระทำในทิศตั้งฉากกับที่วัตถุเคลื่อนที่ ก็จะทำให้วัตถุมีการเคลื่อนที่แบบเปลี่ยนทิศทาง ต่อไปเป็นการทดลองสุดท้ายนะคะ การทดลองที่ 4 จะเป็นการออกแรงในทิศตรงกันข้ามกับการเคลื่อนที่ของวัตถุนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นอย่างไร จากการทดลองนะคะพบว่าเมื่อมีการออกแรงในทิศตรงกันข้ามกับวัตถุนะคะ โดยจากในวิดีโอนะคะ วัตถุเคลื่อนที่ไปด้านหน้านะคะ แต่มีการออกแรงนะคะ ในทิศตรงกันข้ามกับที่วัตถุเคลื่อนที่นะคะ นักเรียนก็จะเห็นว่าวัตถุก็จะมีการหยุดการเคลื่อนที่
ก็จบกันไปแล้วนะคะกับการทดลองนะคะทั้งหมด 4 ขั้นตอนนะคะที่เกี่ยวข้องกับแรงและการเคลื่อนที่ของวัตถุนะคะ เราจะสังเกตเห็นว่าขั้นตอนที่1นะคะครูแอ้ออกแรงกระทำกับลูกบอลลูกนี้ใช่ไหมคะที่มันอยู่กับที่ เราก็จะเห็นว่ามันเกิดการเคลื่อนที่เกิดขึ้นนะคะ ขั้นตอนที่2นะคะครูแอ้ออกแรงนะคะในทิศเดียวกับที่ลูกบอลลูกนี้มันเคลื่อนที่อยู่ เราก็จะเห็นว่าลูกบอลนะคะมีการเคลื่อนที่เร็วขึ้นนะคะ ส่วนขั้นตอนที่3นะคะครูแอ้ออกแรงในทิศตั้งฉากกับที่ลูกบอลเคลื่อนที่นะคะ เราก็จะเห็นว่าลูกบอลมีการเปลี่ยนแปลงทิศทางการเคลื่อนที่ ส่วนสุดท้ายนะคะ ขั้นตอนที่ 4 จะเห็นว่าครูแอ้มีการออกแรงนะคะ ตรงกันข้ามกับที่ลูกบอลนี้เคลื่อนที่อยู่ ก็คือลูกบอลเคลื่อนที่ไปข้างหน้า แล้วก็เอามือใช่ไหมคะ มาหยุดนะคะ ออกแรงตรงข้ามกับที่ลูกบอลเคลื่อนที่แบบนี้ ลูกบอลก็จะมีการหยุดการเคลื่อนที่ และนี่ก็เป็นการเคลื่อนที่นะคะ ใน 4 ลักษณะที่เกิดขึ้นจากแรงที่มากระทำกับวัตถุสำหรับคลิปหน้านะคะ จะเป็นเรื่องอะไรเกี่ยวกับแรงนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมกันในสัปดาห์หน้าสำหรับสัปดาห์นี้ทำแบบฝึกหัดทำใบงานที่ครูกำหนดให้ แล้วส่งกันมาเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ